สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเจจะสอนวิธีเข้าเว็บโรงเรียนไอทีแม่บ้านด้วยมือถือ ครูเจจะส่งเป็นลิงก์เว็บโรงเรียนให้ผ่านทาง inbox ที่เราคุยกันนะคะ ไม่ว่าจะคุยกันผ่านทาง LINE ไอทีแม่บ้าน หรือผ่าน Facebook Inbox ครูเจส่งเป็นลิงก์ให้ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ คลิกจากนั้นให้เราไปที่ 3 ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วกดที่ Login ค่ะ ตรงนี้ให้เราใส่อีเมลของเราและเบอร์มือถือของเราค่ะ ที่เราแจ้งครูเจไว้ในตอนสมัครเข้าใช้เว็บโรงเรียนไอทีแม่บ้านค่ะ สมัครไว้ในชื่อ itmeban@gmail.com ค่ะ เราสมัครอะไรไว้แล้วก็ใส่เมลของเราให้ถูกต้องนะคะ รหัสผ่านแล้วกด login ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะพาเราเข้าสู่หน้านี้ ถ้าเรากดที่ 3 ขีดข้างบน แล้วดูที่ My Course ก็จะเจอคอร์สที่เราสมัครค่ะ แต่ถ้าเรากด 3 ขีดใหม่ แล้วกด All Course จะเจอคอร์สทั้งหมดของ IT แม่บ้าน ที่ครูเจมีสอนอยู่นะคะ ตอนนี้มีอยู่ 2 คอร์สค่ะ แต่ว่าเราเข้าได้เฉพาะคอร์สที่เราสมัครนะคะ กลับไปกดที่ 3 ขีดใหม่ แล้วกดที่ My Course ค่ะ จากนั้นจิ้มไปที่คอร์สอบรมที่เราสมัครไว้เลยค่ะ สมัครไว้ชื่อคอร์สอะไรก็จิ้มไปที่คอร์สนั้นนะคะครูเจขอจิ้มค่ะ แบบนี้มาแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีวิดีโอค่อนข้างจะเยอะเลยค่ะ ข้างบนจะเริ่มต้นจากง่ายไปถึงยากนะคะ จะเห็นว่าแนะนำหลักสูตรก่อนเรียน สิ่งที่คุณได้เรียนในคอร์สนี้ทำความรู้จักกับ Canva เบื้องต้น มีคำว่าเตรียมอนุบาลด้วยนะคะ เลื่อนไปอีกก็จะมีแบบฝึกหัด เลื่อนไปอีกก็จะมีแบบฝึกหัดแบบยาก มีประถมด้วยนะคะ แนะนำว่าให้เราดูจากวิดีโอด้านบนสุดๆเลยค่ะ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ กด start แบบนี้ได้เลยค่ะ เราสามารถหมุนวิดีโอได้นะคะ จับมือถือของเราแล้วก็วางได้เลยค่ะ แล้วก็จะสังเกตว่าตรงนี้นะคะ จะมีในส่วนของสี่เหลี่ยมเล็กๆเห็นไหม เราสามารถกดเข้าไปได้นะคะ ตรงนี้ค่ะตรงสี่เหลี่ยมค่ะ เล็กๆ เห็นไหมคะ ถ้าเรากดเขาก็จะใหญ่แบบเต็มหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็จะชัดมากขึ้น ชัดเลยนะคะ ถ้าต้องการออกจากระบบก็กดหยุดเขาแล้วกดกากบาทออกมาได้เลยค่ะ นี่แล้วก็หมุนกลับไป